สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ นี่ก็มาพบปอนี่คือเก่าพี่น้อง มันจะมาอัปเดต ต้นว่านกาสักทอง ต้นพญากาสัก คำว่าชื่อพญาก็คงจะใหญ่กว่าหมู่แล้วเนาะ อย่างแม่ผึ้งแม่ต่อก็มีนางพญาเป็นหัวหน้าเป็นนำผู้นำ นางพญาปลวกก็มีพญาคือกัน อันนี้เป็นพญากาสัก ใบไข่ต้นสักทอง แต่ใบใหญ่ ใบกว้างใบใหญ่ยาวประมาณเมตรหนึ่ง ใหญ่เต็มที่ นี่กำลังจะเริ่มเติบโตกำลังจะออกดอกสวยงามเลยพี่น้อง ผู้ชำนาญการด้านต้นไม้ต้องถามลูนี่ชาแนล ผู้มีประสบการณ์ ผู้รู้ด้านต้นไม้โดยเฉพาะ ลูนี่ชาแนลเด้อพี่น้อง เป็นหัวใจเบิดทุกบนทุกต้น อันนี้พอหูบันไดกับหูหูคร่าวๆอยู่ อันนี้เพิ่น ที่เรียกกับที่แรกกับบ่ฮู้ดอกเพิ่นเอามาปลูก เขาคนเบิ่งในอันนี้จังฮู้ว่าต้นพญากาสัก และสรรพคุณวิธีใส่การใส่การกิน อย่างน้อยๆกับปลูกไว้ประดับไม้ประดับไม้มงคลล่ะพี่น้อง เป็นของหายากเติบอยู่ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่กำลังเคยเห็นนี่แหละพี่น้องพญากาสัก แต่กี้ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อว่ามันต้นกุง ใบใหญ่กว่าใบกุง ซ้ำกระดงฟัดเขาในใบ พญากาสักโพดโพเนาะ ความสูงก็ประมาณ สามสี่ เมตรสูงเต็มที่ เป็นไม้ครึ่งกึ่งต้นครึ่งเครือ แต่ว่าเครือก็บ่แม่นแต่ว่าต้นก็บ่ใช่ ลักษณะเป็นเป็นแค่เครือกับแม่เป็นลำต้นแน่ กำลังออกดอก สวยงาม เพิ่นว่าเป็นไม้มงคลเป็นไม้ เป็นว่าน สมุนไพร อยู่ยงคงกระพันชาตรีสมัยโบราณโบราณ ผู้เฒ่าผู้แก่ ใส่หัวมันฝานกินใส่กับข้าว เพิ่นว่าหนังเหนียวว่าซั่นเด้ สมัยแต่กี้หนังเหนียวอยู่ คือเหมือนจักสิเหนียวหรือบ่ก็บ่รู้คือกันเนาะ ต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์ มาเด้อผู้ใดอยากลอง อยากลองของหนังเหนียวบ่ หัวเพิ่นน่ะคล้ายๆกับหัวมันสำปะหลังข้างล่างข้างลุ่ม เจริญเติบโตเต็มที่คล้ายหัวมันสำปะหลัง ผู้เฒ่าโบราณโบราณเพิ่นจะ มักนิยมมาใส่กับข้าวกิน เพื่อให้อยู่ยงคงกระพันชาตรีเพิ่นว่าเนาะ รักษาพวก เบาหวานความดันไขมัน ก็ดี เป็นยาอายุวัฒนะสำหรับเมล็ดหมากมันหมาก พญากาสัก เป็นสมุนไพร ครอบจักรวาลเพิ่นว่าซั่นว่า โดยเฉพาะดอก กำลังออกดอกพี่น้องเดี๋ยวก็เป็นหมาก หมากสุกยำกินสดๆเลย เป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย สำหรับ ทุกผู้ทุกคนที่ต้องการ บำรุงสุขภาพร่างกาย หมากพญากาสัก เป็นของหายากพอสมควรอยู่ เหมาะแก่การปลูกไว้ตาม ประตูหน้าบ้าน ตามเจหัวเจสวน แต่อ่อนซ่อนใบใบใหญ่ๆพี่น้องใบตรง ใบตรงใบใหญ่ใบหนา กำลังออกดอกอันนี้มาอัปเดต เป็นระยะระยะเนาะ เดี๋ยวออกดอกออกมาอีกมาอัปเดตให้เบิ่งอีก ถ้าอยากรู้สรรพคุณกับพุ่นละ ถามอาจารย์โยอาจารย์กู เพิ่นรู้จักเบิดอาจารย์โยอาจารย์กู ทุกมื้อนี้ก็อาศัยอาจารย์โยล่ะพี่น้องป้องไป อาจารย์โยนี่อาจารย์กูนี่เพิ่นรู้ดี รู้ทุกอย่างในโลกจักรวาลนี่ ค้นหา อาจารย์โยก็คือ YouTube อาจารย์กูก็ค้นหาใน Google เด้อพี่น้องป้องไปว่าแนวอื่น อันนี้ก็ต้นหยังน้อยนี่มาการเร็ตเพิ่นว่า นี่ซื้อมาเบี้ยละบาทเบี้ยละบาทได้นี่ อันเป็นดอกไม้ประดับ สวยๆเป็นไม้ประดับซื่อๆตัวนี้ กำลังกำลังจะออกดอก ดอกสีออกม่วงๆจักหน่อยดอกซอๆน้อยๆปลูกประดับด้วยความสวยงาม ต้นมะกะเร็ด สั่งซื้อทาง ออนไลน์ต้นละหนึ่งบาทเบี้ยเบี้ยเบี้ยน้อยๆเบี้ยละบาทน้อยๆต้นใหญ่ขนาดต้นละร้อยผมบ่จักเนาะ อันนี้มาการเร็ดมาการเร็ด สรรพคุณทางยาของเจบ่มี มีแต่แม่มีแต่เป็นไม้ประดับสวยๆดอกสวยๆเนาะ คนยาบานตอนเช้าๆนี่กำลังออกดอกกำลังตูมๆคล้ายๆต้น ฟ้าทะลายโจร แต่คนละอย่างกัน ลักษณะต้นใบคล้ายๆฟ้าทะลายโจรเลย แต่นี่เอิ้นว่าต้นมะกะเร็ดเนาะไม้ประดับสวยๆ อันนี้บ่สวยปานใดบ่ทันออกดอก เดี๋ยวออกดอกสวยๆจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องท่านผู้ชมสำหรับผู้รักต้นไม้ทั้งหลายแล โดยเฉพาะ คุณน้องโดนี Channel เด้อเพิ่นมัก ผู้ชำนาญการด้านต้นไม้โดยเฉพาะ รุนี Channel เขาอยู่เบิ่งผู้ใดข้องใจต้นไม้อันนี้ชื่อจั่งใด ชื่อหยังมีสรรพคุณจั่งใด ค้นหา ช่องลุนี Channel ว่าซั่นว่าเนาะ ลุนีเป็นภาษาไทย Channel เป็นภาษาปากีส เพิ่นรู้ดีเกี่ยวกับต้นไม้ทุกอย่าง อันนี้ก็ปลูกใกล้ๆกับต้นพญากาสักนะพี่น้อง ปลูกปกคลุมเงาต้นกาสักไว้ ให้เพิ่นได้ รดน้ำก็จะได้เจริญเติบโตไปพร้อมๆกันเนาะ สำหรับท้ายคลิปนี้มาอัปเดตต้นพญากาสักให้เบิ่งก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามและฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไป